สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้เดินทางมาไกลเลยวันนี้นะครับ โดยคนขับรถของเราครับ สุดหล่อพี่บอยครับ แล้วก็วันนี้น้องอันน้องพลอยมาด้วยนะครับ เราเดินทาง ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ อุบลราชธานีนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่อันเป็นที่รักของเราเนี่ยก็จ้างมานะครับ แล้วก็ถือว่าเรามาช่วยด้วย แล้วก็วันนี้ทีมงานเดินทางมาจากยโสธรเมื่อคืนตีมาจากสมุทรปราการเลยนะครับ วันนี้ก็ม่วนจอยสนุกสนานครับ ในกลุ่มปิดเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผมหรือว่าใครว่างอยากไปเที่ยวที่งานน่าจะเที่ยวได้นะเพราะน่าจะเป็นงานบ้าน เจอกันได้ครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เคียงข้างซึ่งกันและกันครับ อยู่ในความสุขในมุมของเรา เดินทางหน้าที่ทำงานของเรา ส่วนทุกอย่าง เราก็เชื่อว่า เราทำคิดดีทำดีนะครับ บางอย่างอาจจะอุปสรรคบ้างทุกข์บ้างสุขบ้างปะปนไปครับชีวิตมนุษย์ไม่มีอะไรมากแล้วครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ โอเคครับ เจอกันครับวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะจ๊ะบงสุด
อย่าว่าซุมมาเลี้ยงงัวเถอะ
สุมาเลี้ยงงัวโมเมนสุมาเบิ่งงัวงัวออกลูก
อุ้ย
เออมาแต่ไทยอัน ไทยแลนด์ไทยแลนด์นั่นงัวออกลูกสั่งกันเลยสิลงมาเบิ่งงัวสักเด้
โอ้ยสะอ่อนผู้สาวอัน
ไทยแลนด์
ผู้สาวเลี้ยงงัวในหอยสาว
งัวออกลูกสันเด็กคุณพ่อว่ากันเลยสิมาเบิ่ง มันปิดกันไหนสันเด็ก คุณพ่อไปใส่ไหม ออกที่ดีตัวละ ตัวผู้หรือตัวแม่วะ
นอนกกอยู่หมด เฮ้เฮ้เฮ้
เหมือนเด็กว่าหน่อยบอกเลย
กำลังเลียพี่น้อง แม่ห้อมเลีย ตื้อดึงเอาแม่มันคือตาหักแท้
เป็นตาหักกันหลังว่าหน่อยไงมากกับมึน
แบบแบว
ไงมากกับเป็นตาสร้างบัตร
หัวเด้อ
ฮ่าฮ่า
บ่มีเห็นล่ะหัวต่ำจ้าเนาะคุณพี่
นี่ลูกตัวนี้มันแตก
อืม บ่ล่ะตลอดเวลามาถ่ายคลิปก็หัวต้องได้ใส่เสื้อแดงเสื้อหยังมาละงัวมันก็เลิกหลัก ตลอดตลอด
มาละนิ้ง
แม่ อย่าหยีกันจังซี่ โอ้ย ลูกไม่ให้หยี
ข้อมันคือบ่อย่าดีที่ใส่มันเนี่ยพอ เอา กัดไก่แล้วตายสิบตัวซะ
อืม
ซูนให้มาเย็น ไทยแลนด์ไทยแลนด์นั่นตัวนั้นก็ท้อง ตัวนั้นท้อง ตัวนี้ก็ท้อง อันนี้ลูกมันออกนมแล้ว ตัวนี้ก็ท้อง ตัวนี้ต่อตรวจท้องแล้ว
สะอ่อนนายฮ้อยสาว
ฮะ โอเคพี่น้องโอเค
สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี โอเจลแชร์นะครับผมฮอดบ้านฮอดซองพี่น้องครับวันนี้นะฮะตอนเช้านะครับผม ถึงบ้านสวนนิลุยแล้วนะครับผมส่งนิลุยลงนะครับ แล้วก็จะไปกินข้าวกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้องนะฮะ ลมหนาวพี่น้องครับลมหนาวคือเขาบ้านเฮาก็ยังมีลมหนาวคือเขานะครับ เธอได้ยังหมูปิ้ง บรรยากาศนะครับพี่น้องบ้านสวนนิลุยนะฮะ เช้านี้ก็ได้กับข้าวมากินนะครับ ปิ้งไก่ข้างทางที่อำเภอกระชุมแล้วก็ลาบเป็ดนะฮะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ยาวพวกเรามีสิวช่วงนี้ เต็มหนาเลย เพศยังมากมีสิว
น้ำบ่ดี
ฮะ
น้ำบ่ดี
น้ำมดีกับไอ้กับไปต่อต่อประป่าที่ล่ะ
เปลี่ยนน้ำ
กับไปต่อประป่าน้ำบาดาลมดีกับไปต่อประป่า
โอ้ยหนึ่งไก่มันจะแสบแต่ว่าเราห้องกันหนึ่ง
ใส่ล่ะใส่ล่ะเขาเป็นไง
ไม่ได้กินดอก นอนตื่นไปแล้วคุณ
โอ้โหน่ากินมาก
หนึ่งไก่เต็มซึ่งแต่ว่าเราห้องกันหนึ่ง
ดูนะครับผม เราไปกินปิ้งไก่ก่อนแล้วกันเพราะว่าเป็ดนะ
เออ มากินอันนั้นก่อนอันนี้เดี๋ยวเราค่อยกินนอนตื่น
แม่ซื้อปิ้งไก่แต่ว่าเพิ่นเขาจะเอามาซื้อลาบเป็ดสองคนเป็นแสบได้ปะ ก็เลย
เออ
ตอนนี้ไหมทำบักทั่ว นี่พี่น้อง คุณยายนะครับโอ้หอมอย่างมากนะคุณยาย
คุณเด็ก ขนม
กินลงไปซะแล้ว
อืม ที่ทากินอ่ะพี่น้องขั้นลูกหันมาตะล่ำพวก
ของฝาก
เอฟ ซี เพิ่นซื้อมาฝากเพิ่นก็เอามา
หลายครับหลายหลายพี่น้องนะครับผมแม่นะครับ
สู่แม่กิน เนี่ยบุญนะหล่ะเออสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มันเท่ายังไม่เศร้าหนาวตัวนี้ ยังร่มอยู่ในบ้านเฮา
อืมเริ่มตลอดเลย ใบหมอนยังว่าเอาอีกทีมึงเดี๋ยวจะส่งข้าวเหนียวไปโรงเรียนน้องเหมือนจากวันจันทร์บอกมึงไปโรงเรียนมึงกันหนาวข้างนอกมึงเนาะ บายเยี่ยมอ้าวง่าย
ยังไง
ทั่วอยู่ไส ไก่อิหยังบอสแพ้วละว่าอั่นบอสซันซื้อมาให้เอาไปให้พะโยชน์กินแหน่โอ้ยอันปีกไก่
โอ้เป็นตะมันอะไรปะ
ก็น้ำจิ้มมัน
ใจน้องอ่า
ปีกมัน
ได้ครับพี่ครับมากินข้าวกันนะครับผม
เออนี่บอกปิ้งไก่
กินไก่ครับพี่ ข้าวแซ่บกูมูมา
ประโยชน์ นะคะ พะยายปิ้งไก่
กินตั้งแต่ที่
เดี๋ยวรอคุณยายไปเอาถั่วมาตำก่อนนั่น
ง่ายจะว่างสิแหละ บ่เบื่อที่กินแต่น้อยจนใหญ่จนเฒ่าฮอดเฒ่า
กินแต่หน่อยจนใหญ่มันเป็นยังไงบอกตำปิ้งไก่นั้นเป็นยังไง
บ่เห็นหน้าเจ้าไหม เห็นชัดเลยนี่
สิวขึ้นยังว่าของเธอ
มันสิวมัน
อันนี้คือหน้าสดนะคะ
สิวมันแพ้อ่าสุดนี่พี่น้องอ๋อแต่ตัวเนี้ย
ไอ้ต้นมาเฮงแดงจีซ่พี่บูมว่าไปคลินิกอยู่ดอนพาไปนะเด้อ
จากคน จ้าแล้วบ้างพาไป
เศร้าพี่บูมมาเศร้ามันไปอยู่
เขาว่าไงมาลูก
มาพี่น้องที่ซ้อมกันบ้าง
ว่าเราวานานะ
มาค่ะ
ว่าแกงเราก็
ตำถั่ว
แบบ
หัวมันออกแล้ว
อืมว่า
เอาคือก็เป็นแม่ยิ่งค่ะแกใส่เสียจังสิ
จะเสียไม่แพ้วจะเสียไม่แพ้ว
ถ้ากระโปรงมา
เนี่ยครับผม
กินเขาไหม ปิ้งไก่ตำหัวมาละ
ตำถั่ว ลาบเป็ดปิ้งไก่
เจอบ่
เสียงอ่อนนี่เดียว
มันมีเข้ามาหรอ
กัดกิน กัดกินบัวฟองอ่ะ
กลับมาทั่วพี่น้องมานะครับ กินกับปิ้งไก่แซ่บพี่น้อง
มากินมาค่ะ อืมเดี๋ยวอยู่ นี่แบบจ้ะ
แต่บอกว่า
เป็นเป็นผีออกม่วงซื้อใช่ปะบ่เป็นหยังหัวผีออกม่วงบ่เป็นหยัง
น้องไม่เอาน้ำจีบาน มันแจงหนานะมันดึงออกมันออกมันทำ
อืม
แล้วจีแจงหนา
ของของแห่งเหมือนจังเศร้า
ไม่หูสโวอยู่มือแล้ว
ลาไปพี่น้องนะครับ
แกงเฮ็ดเพื่อกินมา
เจอกันคืนนี้นะครับ
ให้ลูกมา
ม่วงสามสิบอุบลราชธานี จึงเขาได้จะไปนอนพี่น้องพักผ่อน
แกงให้หมู
ให้บด
ก็เลยให้หมู
ยิงซื้อมากค่ะ